คืออ่าอันนี้นี่คือหากกับได้ยินมาใหม่ๆมาเลย อ่า
อืมมามามาแล้วเพิ่นก็
ลูกลูกเพิ่นอ่า เอฟ ซี ทางเมืองไทยเพิ่นมาเอาเมียอ่าบ้านใดอะบ้านบ้านของแต้
เพิ่นเคย
แบบผู้สาวซื่อๆบ่
เพิ่นเคยมาเทื่อหนึ่งแบบว่าผู้สาวก็หมายคือว่าสมว่าเอาแล้วเนาะแบบว่าจนว่านอนนำกันน่ะนะเขาจะว่าแล้วก็เพิ่นเพิ่นมาเทื่อหนึ่งแล้วเพิ่นเพิ่นพาไปไปนอนอยู่ห้องพักในบ้านชีไร่นั่นแหละ
เออ โอ้ ว่าแล้วก็
โดยโดย
บ้านชีวิไลนี่
เออ โดย
ได้ยินแต่เพิ่นออธิบายให้ให้ฟังที่ว่า
โอ้
เพิ่นมา ทางผู้สาวไปเอาเงินเนาะแบบว่าเฮ็ดเฮือนให้ซื้อรถให้แล้วเพิ่นก็มาเบิ่งหั้นนะแบบนั้น
อื
แล้วบัดนี้ก็ได้คือว่าว่า
ม
ตีเพิ่นอะไรว่าตีเพิ่นเฒ่าหยังน่ะเพิ่นก็
โอ้
อยากมาอีกอันนี้แล้วผู้ชายว่าป๊บบ่
โอ
โอ
ได้ยินเพิ่นเว้าเพิ่นน่ะ
้
้
นะได้ยิน
โดย
แต่
ทาง
โดย
ตอนมา
ทางเพิ่
เอาเอา
แต่แรก
นเว้าไม่ได้ดอกเออ
ง่ายๆเลยอ่าประเด็นนี้นี่คือ
เออแต่
เปิดใจชาวลาวเปิดกระเป๋าบ่าวไทย อ่าน่าจะประมาณนั้น
ได้ยินเพิ่นเว้า
แต่ว่าอัน
เพราะว่าตัว
เพิ่นน่ะนะ
คือ
ตัวต้มเพิ่นเฮ็ดเฮือนเฮ็ดชานให้แล้วซื้อรถซื้อร่างให้แล้วผัดอ่าบัดเพิ่นอยากมาเนาะหับบ่ได้
แล้วเพิ่นก็เลยมา ตาม อยากมาอีกอยาก อยากมาขอมาเลยก็บ่ฮู้นะเลยนะได้ยินแต่เพิ่นเว้า
อืม
แต่ว่าอันอันคนเดียวบ่กับเอื้อยที่ว่าไปนอนบ้านพุงบ้านพักนำกันแล้วนะ
พื้นซื่อถามมา เออได้ยินเพิ่นเว้าคนเดียว
อ่ะก็แสดง
อืม
แต่
ว่าได้อัน
แต่เช้านะครับ
อยู่ได้เช่านำกันแล้ว
บ่แม่นแม่ฮ้างดอกแบบว่าผู้สาวสดเลยนะเขาจะเว้าแล้วก็
สวิงกิ้งกันแล้ว โอ้ได้สวิงกิ้งกันแล้ว กราบสบายดีสบายดีแล้วก็สวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสู่ขู่สู่คนเนาะพ่อพี่น้องเนาะ โดยบ่ว่าสิเป็นพ่อพี่น้องทั้งฝั่งลาวฝั่งไทยต่างประเทศนำเด้อเนาะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของบ่าวเวียดบ้านเฮาคือเก่าอีกแล้วพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะ โดยก็มาพบมาพ้อเนาะกับบ่าวเวียดในมื้อนี้พ่อพี่น้องเอ้ยก็อยู่ที่บ้านโนนนาดีเนาะพ่อพี่น้องเนาะก็มาหาทาง อ่าสาวเพลงเพิ่นเนาะพ่อพี่น้องเนาะก็ถือว่า โดนพอสมควรแล้วล่ะพ่อพี่น้องเอ้ยที่บ่ได้เข้ามาเยี่ยมมายามเนาะ เป็นจังไดเด้บ่าวไทยเพิ่นนี่มาและบ่เนาะอ้ายทางฝั่งไทยเพิ่นนี่ อ่ามัดคอมัดแขนกันแล้วและบ่หรือจังใดพ่อพี่น้องเอ้ยคือเกาะเฮือนเกาะซ่านมาตลอดแท้ทางถาพ่อเพิ่นนี่ก็ได้ อ่าถ้าอ่าจังใดเนาะ เฮ็ดเฮือนถ้าลูกเขยบ่หรือจังใด <laughs> เนาะพ่อพี่น้องเอ้ยเรื่องของน้ำของในเพิ่นนี่ก็จักไปฮอดไสแล้วเนาะพ่อพี่น้องเนาะอ่าแต่ว่าเพิ่นบ่มาก็อ่าย่านของน้ำยังบ่แล้วเด้อเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย เออว่าว่ากันไปเนาะพ่อพี่น้องเนาะอ่าทั้งนี้ยังงือกหัวข้างในตะงักอยู่นะหัวข้างในก็ถิ่มตะง้างอยู่ โอ้ยสาวเพลงนี่ไปน้ำเบาไทยระบหรือจังใดเนาะพ่อพี่น้องเนาะ ไปสาวพ่อพี่น้องเอ้ยอ่ากลับมานำกันกับสาวแววตาเพิ่นมื้อนี้ก็ได้เนาะพ่อพี่น้องเนาะ อ่าถามไทยกับสาวเพลงเพิ่นซะก่อนพ่อพี่น้องเอ้ยหากันมาที่กินตำข้าวปุ้นแล้วว่ะ <laughs> อ่าเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะจังใดก็คือว่าเด้อเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยจังใดก็ ฝากเนาะพ่อพี่น้องเนาะเข้ามารับชมคลิปเป็นกำลังใจให้บ่าวเวียดในเด้อพ่อพี่น้องเอ้ยปูนแม่นไพรละมาละพูนเนาะโดยสบายดีเด้อเนาะ
สบายดี
จังได้มือนี่มารูปแบบแปลกๆแท้ว่ามือนี่เนาะ
เป็นไงเลย
อ่าเหมือนเติมมาใหม่บ่ซบนะ
แต่ว่าไม่ได้จะดอกกล้องกันบ่มีสีเนาะ
เติมสีซบเพิ่นว่า
อย่ามาจืดพี่น้องเอ้ย
อ่ายันมันจืดเนาะไปไปอย่าพาไปเปิดกล้องได้คันว่าอ่าจังได
ป้าหมุย
ยังมีเวียกสิไปต่ออยู่กับสาวแววเพิ่นก็ได้ยังได้เข้าไปทางเซโนเนาะ อ่าจังได อ่าเข้าไปแล้วก็ออกมา ทำธุระอ่าให้ลูกสาวสาวแววเพิ่นก็ได้อาบน้ำให้ลูก
แม่นแล้ว
<laughs> อยู่เพื่อนบ่มีน้ำบ่เลยจังได
บ่อะไรข่อยบ่มีบ่ได้มีลูกได้เจอเข้าใจผิดนะ
<laughs> เอออาบน้ำให้รถซะเนาะไปพี่น้องเนาะ
แม่นพี่น้องเอ้ยเพราะว่า ไปตลอดบุก
จังไดไปตลอดบ่ได้ล้าง
อยากให้ ร่างเพิ่นแบบ
เออ
งามๆแน่เนาะ
โดยสะอาดเยี่ยมบาทนึง
แม่น
โดยนั่นล่ะเนาะไปซะเนาะให้สาวแววมันไปเปิดกล้องซะก่อนเดี๋ยวทำได้ถ่าเด้อ
โดยเนาะ โอเคโอเค
ซะซาบ่ทันได้จบคลิปหรือเมื่อก่อน <laughs> ไปไปเนาะพ่อพี่น้องเนาะให้สาวแววมันไปเปิดกล้องซะก่อนเนาะพ่อพี่น้องเนาะ
โดยบ๊ายบาย
โดยไปเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย อ่าเด้อ ป้าโถเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยเปลี่ยนมุมกล้องมาแล้วมันงิ้วขึ้นมารกแต่ต้นน้อยๆนึงก็ได้ ป้าโถพอดีแล้วสาวเพลงเพิ่นได้ อ่าจังไดยัดเสื้อยัดหมอนเนาะอ่าสมมาปูสมมาญาทั้งฝั่งไทยพุ่นละเบิ่งนี่ <laughs> อ่าหมังงิ้วในเฮือนเพิ่นเนาะต้นน้อยๆก็เป็นหมาก นั่นล่ะเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย อ่าถามไทยกับสาวเพลงเพิ่นซะก่อนเนาะพ่อพี่น้องเนาะ อ่าโตเดดคักเดดแน่ดีมื้อนี้ จังไดเด้มื้อนี้ตัวท็อปเพิ่นบ่อยู่บ่มื้อนี้เนาะสายโหดเพิ่นนี่ สาย
ใจโหดเพิ่นจะไปทางใดบ่จ๊ะ
เออเนาะ โดยเอาสบายดีเด้อ
สบายดี
เออสบายดีน้องกระต่ายเออเนาะ
นางดีแบบว่า
บ่ได้ไปลิ้นน้ำอ้ายบ่มื้อนี้ฮะ
บ่จิ
เออบ่ติ เป็นไดครูไปลิ้นมื้อนี้
ไปรักษาแม่แม่
เนี่ย ยันอ่าอย่างไดยันแม่อ่าลังเอาผัวปะบ่ เออ
ไปไปรักษา
โดยนั่นล่ะเนาะอ่าสาวเพลงมันไปใช้มามื้อนี้ฮะคือเห็นย่างมาข้างนอกพุ่น
มาแต่รักษา
มันแต่รักสามโอ้ไปรักสามดูแท้ ไปรัดอ่าอ้ายพังไทยเพิ่นบ่
ไปชื่อกระปุ่นมาตำ
อืมซื้อกระปุ่นมาตำตำมาร่วมกันว่าซั่นเนาะ ตำกินชุ่มกินแซวเนาะโอ้ยคักแล้วละ อ่ากุ้ยปลาทผักสลัดคักๆเนาะ
ฮะ
นั่นแหละเนาะเพิ่นมายังได้ถามหาพ่อสาวเพลง เออเนาะ <laughs> น้องกระต่ายอยากได้อยู่บ่พ่อใหม่นี่เนาะ ฮะ อยากได้อยู่บ่พ่อใหม่น้องตาย
เป็นหวัด
<laughs> เป็นวัดยังเอ่อเอาแนวมาต้อนให้เป็นวัดเติมอยู่เนาะโอ้ยครับปวดละ
โอ้ยคลำบ่ได้ดอกโอ้ยมัน
เนาะพ่อพี่น้องเอ้ย ก็คือว่านั่นละ คือสาวเพลงเพิ่นนี่ก็โอ้ยอ่าจึงได้เด้เนาะอ้ายฝั่งไทยเพิ่นบ่ได้มาบ่
บ่ ยังบ่ได้
อืมจึงได้ได้ติดต่อหากันอยู่บ่
แต่ติดต่ออยู่แต่ว่ามื้อมื้อเช้าได้โทรไปก็บ่ติดนะเพิ่นปิดเน็ตบ่อยากไปจักโทรศัพท์เพิ่นปิดแปลงโทรศัพท์บ่บ่ฮู้
อื ม โน่เพิ่นบ่คิดฮอดสาวเพลงแน่บ่เนาะหรือจังใดเนาะคือบ่เปิดนิดว่าซั่น อืมเป็นจังได๋คิดฮอดเพิ่นอยู่บ่ถ้าเพิ่นบ่เปิดนิดนี่ฮะ
ก็บอกแล้วโทรไปบ่ติดแต่ก็ยา
เออ เอาตรงๆตรงๆเนาะ เออบ่กล้าเว้านะ
ไอ้โทรไปลิ้นนำเพิ่นอยู่แต่ว่าเพิ่นบ่เปิดเน็ตก็เลยยาเนาะ
เอ อ เออคิดฮอดเพิ่นอยู่จะฟังเว้าเนาะโทรไปหาบ่เปิดนิดซับ แต่เช้าเพิ่นบ่เพิ่นบ่เปิดนิดจักมื้อแล้วมื้อนี้
แม่ตั้งแต่เช้าพุ่น มืดมื้อเพิ่นมันยังบ่ได้เปิดไปยังเลยตอนแรกบ่ได้รู้
อืม โทโทโทมื้อนี้บ่เออก็เดี๋ยวว่าหลายมื้อแล้ว
แต่เก่าเพิ่นก็โทรมาลิ้นอยู่
โน่ก็คิดฮอดเพิ่นอยู่บ่เอาตรงๆเด้ออย่าตัวเด้อเนาะ เออ
อีกโทรไปลิ้นจะโทรไปตามเพิ่นน่ะมันเป็นหยังก็บ่เปิดเน็ตนะ
เอ อ เออเนาะ
คอยเพิ่นเปิดเน็ตจังโทรถามเพิ่นก็ได้
โน่
แล้วบ่ได้โทรถามเพิ่น
เนาะ อ่าสงสัยแล้วนี่เนาะอยู่อยู่บ่เป็นชุกแล้วคิดฮอดเพิ่นแล้วฟังเว้านี่ อ่า
ถามแม่นว่าเพิ่นบ่บ่สบายบ่หยังหั้นนะ
เออ
ปกติเพิ่นบ่เคยปิดเน็ตนะ
เป็นเป็นห่วงเพิ่นอยู่บ่ใช่ฟังเว้านี่เนาะ <laughs> ก็คือว่าละเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยคือแต่เก่าก็คุยแต่กับเพิ่น วันนี้เพิ่นบ่เปิดนิดโอ้ยเนาะ อ่านั่งเศร้าเดียวอ่า
แต่เก่าก็
กอดเข่า
บ่ให้เพิ่น ปิดเน็ตหั้นนะมื้อนี้เพิ่นปิดจังอีเบิ่งในโทร
อื ม โดย นั่นล่ะเนาะ อ่า
ปกติบ่เคย
มื้อนี้ปิดนิดว่าซั่น
นี่เนาะสาวเพลงเนาะ
โน อ่
สบายดีเด้
ส
า
อ
บายดี
โธ่เนาะ
อ่าน้องเวยสบายดีเนาะ
สบายดีเด้ อเนาะ นั่งก็เจาะอยู่อ่าขั้นยืน
ดีได้ทางน้องเพิ่นอะสินุ่ง
สบายดีเด้อ
พันยันนะหัวตาม
สุก อ๋อ เนาะ น้องเพิ่นก็ได้
นักได้อยู่
เออบ่บ่เนาะบ่ตั้งดอกยันเตียงหัก
โอ้เตียงใจสิหัก
เออแต่ย่านที่เนาะสาวเพลงบ่กล้า
โน้ย
เอ้ยคือเขานั่งมาละสามคนมาให้สิหัก
นั่งเด้อ
เออสามสามคนหมื่นที่ฮักคนว่า
อืมเนาะ จึงได้ว่าสาวเพลงอืมผู้บ่าวมาหาแล้วบ่ว่าบ่ได้มาแต่ดุนเลย
บ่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 มีดอก
อ่ายังบ่มาบ่
บ่มีดอกอาจารย์โอ้ยอ้ายฟังไทยเพิ่นได้ยินเพิ่นสิน้อยใจแล้วเนาะ
เพิ่นยังบ่ได้มาหาโอ้โหบ่ได้ยามใดก็บ่จักแหละ
อืม
อืม
โอ้บ่สิมาเมื่อใดก็บ่ฮู้จัก
เห็นแต่เพิ่นมาแล้วซั่นเนาะ เอาเอาไม้ให้เพิ่นก่อนเนาะว่าแต่เพิ่นได้ยินแต่ผู้เดียวนี่
โดยแม่นแม่นเนาะบ่มาเห็นแล้วเทื่อ
อืม
อืมเนาะ ก็คือเว้านั่นแหละบ่ได้มาหาแต่ดนๆได้พ่อพี่น้องเลย อ่าคิดว่ามาบัดนี้เห็นอ่าอ้ายฝั่งไทยเพิ่นอ่าจังใด
ยังบ่ท้องสิเห็นดอก
เป็นอะไรเป็นอะไรว่าบ่ท้องเห็น
เออ เอ้าเพิ่นนั่นมาก็บ่เห็นดอก
อื
เป็นจัง
ม
เพิ่นมาแล้วเพิ่นเพิ่นบ่ได้มา
ได๋ผู้นี้ ไว้ล่ะ
ยังบ่อันนั้นดอกยังบ่ท้องดอก
อยากได้โทรศัพท์
ได้ดีขึ้นไหมเออจะเอาจะใช้หายไปเลย
<laughs>
มันก็บ่ได้ยินเสียงเอื้อยแล้ว
เออเนาะ
โอ้พี่น้องก็อยากให้อีกได้ไม้บัดนี้เนาะ
<laughs>
สิเอาไม้ให้ก็จะได้ยินเสียงแม่เพิ่นบ่บัดนี้
เออ
อันนี้มันสิช็อตอันนี้นะมันสิครบนี่สิครบได้
จอด
<laughs>
อือ
ใช้โดนช็อตนี่ใช่ที่
เด็กน้อยแล้วมันสิช็อต
เอ้ยญาติเนาะ
มันสิครบเจ้าอุ้ย
โอ้เกิดปัญหาใหญ่ได้สาวแวววันนี้เนาะเออน้องเอ่อตายเพิ่นอยากได้ไม้บาดนี้
โอ้ยเนาะพี่น้อง
อยากอยากห้องเพลงบ่จะว่าอยากได้ไม้ฮะ
เต้นเดี๋ยวเพิ่นเบิ่งให้ได้ไหมไป
จะเต้นเป็นบ่พ่อจะร้องเพลงเป็นบ่
เต้น เปิดเพลงแล้วก็เต้นเมื่อคืนคืนคืนนี่ก็
เออ
โอ้เนาะพี่น้องอันนี้เนี่ยมันสิกัดอันนี้มันสิกัดอันนี้มันสิครบเด็กน้อย
เนาะพ่อพี่น้องเอ้ย
ญาติได้มันกัดได้
มันได้ยินเสียงไห้มันก็สิเว้านี่มาเลย
อ๋อโทรศัพท์เพลงมันยังอันนั้นน้ำเขตนะคือใช้วัดชงเบื้องอันนี้
ตัว ของคลังวะนี่
ใส่ชื่อว่ามันคงจริงคงธรรมดา
เอาโธ
ยันว่าของคลังผู้บ่าวฮักผู้บ่าวลง่เนาะ พี่น้อง
ใส่
<laughs> ของของดีบ่รัวใช้อีชื่อ
เจเอที่เจ
เออก็เดียวว่าของดีนะเนาะ
ดียังบ่
ยันว่าเนาะ <laughs> ของดีเพราะว่าฮักเพราะว่าลงนี่แล้วเนาะ
ว้าว
คืออะไรผู้บ่าวเรื่อยแท้ติ
แน่
นี่แหละ
นั่นแหละเนาะก็บ่ได้มาเยี่ยมมายามเพิ่นแต่ดนละอ่าเขามาเยี่ยมมายามถามข้าวถามข้าวเบิ่งอ่ะเนาะอ่าเป็นยังไงเรื่องของน้ำของในอ่าไปฮอดใสแล้ว
สิแล้วแล้วบ่
ยังบ่ได้เฮ็ดเพิ่นยังบ่ได้มาเฮ็ดจับยังบ่ฮู้ว่าเดือนใดบ่จักของเขา
อื ม โอ้คือ
นี่คนแบบว่าพวกเมืองลงมาเฮ็ดโดยเฉพาะนะบ่จักว่าเพิ่นสิมายามย่านว่าผู้ละเดือนหกบ่
เอาบ่แม่นสร้างในบ้านบ่
บ่แม่นสร้างในบ้านบ่
คนแถวเมืองเขามาเฮ็ดให้บ่ฮู้ว่ายามใดก็
เอ้า
เอาคือเอา
คือคือ
บ่จัก
ไกลแท้
คือคือเอาไก่แท้
เอ้าได้แต่ผู้บ้านเขานะผู้บ้านเขานั่น
อ้าบ่แม่นอันคนในบ้านเฮ็ดให้บ่
เขาว่าเขาว่า
เอ้าคือว่าจังซั่นจ้ะเพลง
เขาว่าพวกเจ้าเมืองเขาสิมาเฮ็ดให้เขาว่า
อ
โอ้แบืบเฮ็ดให้ฟรี
ม
เก้า
บ่หรือหรือไ
บ่ได้ฟรีก็ได้เสียเงิน
โอ
เก้าแส้นบอกเขาว่าบอกเก้าแสนแล้วทางเมืองมาเฮ็ดให้ค่ะ
โดย อย่าดื้อเด้อน้องตายเด้อ อ่าดื้อมาบัดหน้าบ่ซื้อขนมมาต้อนได้เนาะ
โอ้ทางบ้านเอแพงเป็นแนวนี้เนาะนึกว่า
เขาสิลงมาเฮ็ดให้
เออแต่ห้องน้ำแต่ละคนก็คือกันบ่สาวเพลง
แบบว่าว่าสร้างในบ้านเลย
คือการมาอยู่อยู่พวก้ที่เขาเฮ็ดแล้ว
โอ
อืม
ก็พวกในเมืองเขามาเฮ็ดให้
โอ
ทำให้คนในบ้าน้เฮ็ดเองนี่บ่ได้บ่
ก็ ก็
เอ้า
ว่าจังซั่นหรือว่าบ่มีสร้างบ่
คือว่าจังซั่น
มีมีอยู่จ้ะแต่ว่าเขาเขาก็ยันเสียหลายเนาะแบบว่าดินบอกดินหยังเอง
โอ้
โอ
นะ
ง่ายๆ
เขานั่นมา
้
คือถ้าคนเพิ่นมาเฮ็ดให้แล้วเพิ่นสิเอาถือ
เขาไปเฮ็ดให้มา เพิ่นให้เอาเอาเอาแต่เก้าแสนนี่ซื่อนะเขาแล้วได้ทุดได้แต่หันนะ
คืออ่า ซื้อปูนซื้อหยังน่ะขึ้นกับเพิ่นเบิด
แม่น
โอ
โอ้ใครอยู่ซั่น้เนาะ
เฉพาะหั่นแหล้วใช่เนาะ
เพราะว่าถ้าเอาเองก็เป็นระดับเป็นหมื่นเนาะ
อืมโดย
อันนี้ก็แบบว่าเขาขุดเลยก็ทางเมืองเขาสั่งมานั่นแหละเขาสั่งขุดเนาะนี่ว่าเขาว่า
โอ้โดยโดย
เขาร่วมกันข้างในว่า วันนั้นที่เฮ็ดท้องน้ำขุดเด้อไผยังบ่ได้ให้ให้ได้หมดคู่หลังเฮือนน่ะนะแต่
เออน้องตายอย่าดื้ออย่าดื้อเนาะ
แต่แต่ละแต่พวกนั้นเขาได้มันได้เขาเฮ็ดก่อนเด้แต่ทางนี้เขายัง
โอ้คือคือ
แสดง
บ่ได้เฮ็ด
ตอนคือตอนนั้นเจ้าเจ้าน่ะยังบ่มีเงินให้เพิ่นเฮ็ดบ่หรือจังได
ว่าดีเด้ทางเพิ่นนี่เนาะ
แต่ว่าบ่ได้เฮ็ด
ถ้าพวกถ้าเข้ามาเฮ็ดพู้นแล้ว
โอ
โดนๆมาเทื่
้
ถ้า
อหนึ่งบ่
โดนๆมาเทื่อนึง
แม่น จักประมาณเดือนหกนั่นบอกหรือว่าเดือนหกเดือน
อื
แต่
ห้านะบ่
ม
ว่าเพิ่นเฮ็ดให้นี่จักเดือนจึงแล้วนี่
บ่ฮู้ ก็บ่ฮ้องเนาะประมาณเดือนหนึ่งบ่เทื่อเพิ่นบ่ฮอดจำเขาเฮ็ดหลาย
โดนๆมานี่ โอ้เนาะ
อันนี้มันมีหลายคนเนี่ยเฮ็ด
โอ้คือเข้ามาหมู่บ้านหนึงประมาณเดือนหนึงแล้วเพิ่นก็กลับ
แม่นแม่น
โอ้ประมาณนั้นเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย
มันเพิ่นสร้างเพิ่นมาหลายก็แล้วไว้เนาะแล้วแต่
แต่ว่า
อ๋อ
คนหลายคนน้อยอะนะ
คักอย่างหนึ่งเนาะเสียบ่หลายรวมเบิดทุกอย่างแม่นเสียแต่เก้าแสนบ่
แม่นเขาบอกเราเทียแต่เก้าแสน
เออ คิดว่าอ่า
เก้าล้านบ่หรือเก้าแสนเออ
เก้าแสนแม่น
คิดว่าอาจังได๋สาวเพลงเพิ่นนี่เอ่อรองงบน้ำอ้ายพังไทยโอ
จัก้บ่ได้รอ
เออ
แต่ว่าแต่ว่าที่จริงนะงบน่ะมีแล้วแต่
เอื้อย
แม่
เอื้อย
ว่ายังรอทางอ่านั่นเพิ่นลงมาเฮ็ดให้
เอื้อยเพิ่นสิเอาออกกับห้องน้ำมันเอื้อยเพิ่นเอื้อยอยู่เวียงแล้วเพิ่นสิเอาออกว่า
โอ้ โอ้เอื้อยนั่นเพิ่นน่ะบ่เอื้อย
แม่แม่นั่นแหละ
แม่น้องอ่า
น้องแพทย์แต่โอ้ย
แม่น้องเพชร
ก็ชื่นจะได้กูเจ็บแล้วสิเอานี่
เพิ่นกันเนาะพี่น้อง
จะบอกบ่เจ็บกูเปียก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 
คือว่าเอ๊ะ
ที่แม่ปัวปัวอยู่
กาจ้ะ
เออ
เนาะเออ
โอ้ย ยังมากุมเหงอยู่หลาย
เพิ่นอยากได้อยากได้ไหม
หักงัวให้ผูกหักลูกให้
ได้ไหม
บ่
ตีเนาะโอ้ย
โอ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะ
ตีแห้งหลายก็เจ็บได้เหยเนาะ
เจ็บได้พอมือได้นอนเนี่ยป้า
เออชื่อไอ้ควายเจ้าบัดนี้แล้วควายสิให้น้อง
พี่น้องเอ้ยเนาะ
ลูกกับชีแหละ
เพิ่นบัดนี้อันหนึง
ดื้อแต่ละคนกูอยากจะว่า
เอ้อเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย
คือว่าจังได๋ลูกแบบเอื้อยบ่ได้เคยแบบว่าตีจุเพิ่นบ่แต่น้อยเออ
ตีตีตี
สุดแต่ตีแต่แบบว่า
คุมือยังตีตีคุมือว่าง่าย
เออ หากแต่ลูกตีแม่อีกติ
อันนี้เนาะเปียเปียอยู่ อย่าดื้ออย่าดื้อเนาะ
อย่าเฮ็ดเพิ่นตีแม่น่ะตายไปสิเป็นเปรตฮะ
เออ
จักว่าเปรตเปรตสูงๆกูปากน้อยๆซ้ำหูเข็มนี่ได้ยินบ่เพลงมันฮ้องให้ฟัง
เออ เออ
ๆเออ บ่ย่านบ่
กินข้าวกินน้ำก็บ่ได้ผีเปรตบ่ได้เกิดเห็นบ่
เออ
เออ
ตี
คนคักนี่สาวแวว
อืม บ่ย้านบ่
บ่จ้าด่า
อืม
ด่าก็เก่งหน่อยโอ้สุดยอดเลยเลย
อ๋อโถเนาะ เดี๋ยวเพิ่น
อย่าเฮ็ด
กลัวฮะกลัว
ก็ให้แหล้วเนาะ
พูดพูดถูไม้ถูแป้นนะ
มาใช่แม่นี่ไปนะมานั่งนะแม่จะเด้อเอาบ่นั่งตักแม่เด้ออย่า
ไปนั่ง
เออ
ปากเด้อ
ตักนะแม่ไปเถอะไป
มามาให้แม่นี่ไปนั่งหัน
ไหวเนาะ
เดี๋ยวรถพี่น้องเอ้ย
มานั่งตักแม่มา
เออเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยเอาใจยาก
เป็นได้แบบ
แต่เก่าบ่ได้คบบ่ได้แอบเป็นอย่างแอบ
แท้เนาะ เอออยากได้ไม้บาดนี้สร้างว่าแท้
ทำไม่ใหญ่มันมากกันไม่ใหญ่มันอย่างมากกัน
อื
บ่ได้ดอกถ่ายก็ยาก
มอยากอยากได้ไม้เพิ่นว่า
เฮ็ดได้ให้สบายนี่
เฮ็ดจังใดเด้บัดนี้เนาะถ้าว่าบ่เวียดมีไม้ยังว่า
ให้มันใหญ่มันยั่วไป
อ่าสิแบ่งให้เพิ่นแน่เนาะ
ให้มันยั่ว
จังได๋ซะพี่น้องบัดนี้เฮาจะคงเฮ็ดเนาะเวลาไปบุญไปศีลก็เคยแอบเอื้อยแบบนี้บ่
แอบมาแต่แต่เก่าก็บ่ได้แอบดอกฮักก็
โอ้ บ่ยากเนาะคันว่าคนขี้ดื้อแบบซี้เดี๋ยวบ่เวียดจัดการให้เลย
ช่วงซัมเมอร์ได้แอบ
มามื้อหน้าสิเราไม่เสมาคักรถคันขี้ดื้อเนี่ยนี่
แอบ ไปได้เช้ามื้อนี้ก็แอบจะได้ก็ รถค่ะแม่บ่มีเงินมาว่ะ
อืมเดี๋ยวนะแบบเวลาอันเพิ่นเห็นของดินเพิ่นคัดสิได้ให้
เออ เนาะ
ได้ครับแต่นี่
สิ
อื
ผู้อ้ายก็คือกันเลยนี่โอ้ยบ่
ม
อ๋อ
ไหว ถ้าไปก็หลักไป
จังไดเนาะ
โอ้ เนาะพ่อพี่น้องเอ้ย
เด้อ
ก็คือว่าล่ะเนาะจักอยากให้อยากห้องเอ้อ
ได้รถ แม่นได้รถได้ล่างราคาเท่าไหร่จะว่าราคาสองแสนก็มีแสนปลายก็มีรถก็แบบเขาจกดินได้หั้นนะรถรถ
โดย อื
อืมรถ
น้อยดิน
ม
จกดินเด็กน้อยลิ้นเนาะ
เออแม่นแพงได้กูเมืองรถ
โดย
แม่นๆเครื่องลิ้นเด็กน้อยแพงแน่
อืมเนาะ
พี่น้องเอ้ยจังได๋เนาะลูก
เอาใจยากอยู่เด้อเนาะเบิ่งไว้เด้อเนาะผู้ใดสิมาอ่า
เป็นพ่อแม่นบ่
จังใดเป็นพ่อของน้องๆเพิ่นเนาะ
บ่ได้ไม่ไปฝาก รับบ่ได้ดอกเด้อพี่
ต้องต้องต้องรับให้ได้เด้อเนาะ
ก็รับได้ก็รับรับบ่ได้แต่ก็อย่าเนาะ
เออ เออมีมีหยังอยากอ่าบอกอ้ายเพิ่นอยู่บ่ซะอ่าลูกขี้ดื้อสิ
จังได๋มันเด้อเนาะ บอกก็เลยบอกคุมื้อก็โทรมา
เอ อสิรับได้อยู่บ่ว่าซั่นเนาะ
บ่จักเพิ่นก็ก็แนะนำเพิ่นว่าลูกขี้ดื้อได้ว่ารับได้อยู่บ่ถามเพิ่น
เออ เออ คือคือได้บอกอ้ายเพิ่นไปแล้ว
แม่น
อ้ายเพิ่นว่าจังได๋ซะ
โอ้
อ้ายเพิ่นก็ว่าเด็กน้อยเขาก็ดื้อตามประสาเขาแล้ว
เออแม่น
โอ้
บ่บ่
ความเพิ่น
ใครอยู่เพิ่น
ถือสาเขาดอกเพิ่นว่าว่า
แหล้วเนาะ
ใครอยู่เพิ่นเข้าใจ
ซี้เนาะ
อืม
เนาะ
เนาะ
พี่น้องเอ้ยเนาะ
เอาจะเป็นตายสิได้กินลาบชิ้นดุอยู่ได้ฉันเนี่ยนี่เนาะ
ยังบ่ท้อสิมาง่ายดอกยัง
เออ
ยังโดนเลย
ยังโดนเลย
ที่ว่าเว้าฟัง
โดน
โอ้ย
เสียงเว้านี่คือสิโดนแฮงแท้เนาะ
ยังโดน
โดนโด
จักปีหน้าเพิ่นจักจะเพิ่นมาก็บ่ฮู้ถ้าเพิ่นมาปีหน้าเพิ่นจะมา
นเลยนะ ป้าเถอะเนาะ อืมในใจก็อยากให้เพิ่นมาอยู่บ่
ก็อยากให้เพิ่นมาอยู่แต่ว่าปีหน้าซะปีนี้
เออปีหน้าเช้าว่าฉัน
ปีหน้าซะจะมา
โอ้ยเนาะอ้ายเพิ่นสิรอได้อยู่บ่เนาะ
เพิ่นบ่กินฮอดแฮงบ่เนาะ
บ่ได้อ่าจังใดหาเฟซหาไลน์อ้ายเพิ่นก่อนโทรหาเพิ่นก่อนเนาะ <laughs> จะเพลงว่าอยากให้อ้ายมาแฮงก็ได้ว่าซั่น
รักมาโลดบ่ บ่บ่บ่เวียดเอาจังซี่วางแผนบอกให้เพิ่นรักมาเซอร์ไพรส์สาวแพงเด้
เออ
แต่ว่าจะมาก็มาก็ได้กลับคือเก่าค่ะแล้วมา
เนาะ ได้กลับคือเก่าเอาบ่ให้อยู่เลยบ่
บอกแล้ว
เอ้อบ่แล้วว่าซั่นเนาะ
เอา
คือว่าจังซั่น
ให้เพิ่น
เออ
บัดนี้
แล้วเพิ่นมาก็เพิ่นก็ให้มาเบิ่งก่อนนะเพิ่นมาหรือมาจากไกลแล้ว
เอออยากให้มาเบิ่งก่อนเนาะอยู่ได้บ่เนาะหรือแนวใดถ้าว่าอยู่ได้จังอยู่
รับได้บ่จังไดครอบครัวของเฮาเป็นจังไดเนาะเพิ่นรับได้บ่จังซี่จังซั่นมัน
อืม
อืม
แม่นมาแล้วขอปึ๊บ
โนแม่นแม่น
ถ้าเพิ่นว่า
มันก็
เนาะ
อยู่ได้นะเพิ่นอยากขออยู่เลยนี่สิได้บ่ซั่น
บ่ฮู้แล้วแล้วแต่
เออถามถามแทนนายเพิ่นเลยเนาะ
มัน
เออ
แล้วแต่ทางผู้บ้านเพิ่น
โอ
อันนี้เพราะว่าผู้บ้านเพิ่นก็ว่าเพิ่นว่าอยู่ได้ก็ก็อยู่เนาะอยู่บ่ได้ก็คิดแล้วแต่เพิ่นก็บ่ฮู้มันก็บ่มีไผมาอ้ยู่เลยนะ
้ โอ
อืม
ไผคือจังเช่นบ้านคนแต่นี่เข้ามาบ่งได้เขาก็กลับเมืองคือเก่านะ
โอ้ก็เคยเคยมีฟังว่า
นี่นี่มื้อ
แต่ว่าเรื่องว่าอยู่เลยบ่อยู่เลยนี่
มื้อวานนี่ได้ยินเพิ่นเว้าหั้นนะ
อ
สาวเวียสิเว้าให้ฟั
เพิ่น
ืม
งเนาะ
เพิ่นมาขายมักชะลีแล้วเพิ่นเว้าเพิ่นเพิ่นว่าคนไทยมามาหาบ้านเจ้าข้อยหันว่าอยู่อยู่ได้อะไรอยู่พาพาทางผู้สาวไปนอนอยู่ห้องพักอยู่บ้านศิวิไลเด้
โอ
ห้องพัก้ทางที่เจ้ามาเนี่ยเห็นบ่
จักแล้วจักแล้วเนาะ ให้เห็นอยู่
ห้องพักนั้นเออ
ไป
อ่าทางทางเว
เด้ทางแวะเด้กระเบื้องน่ะเด้
เออ เออ
เบื้องน่ะค่ะ
โดย
หนึ่งมานี่เนาะ
ข้างมันเพิ่นเขาเขาก็บ่ให้อยู่เนาะแต่ว่าอืม
ว่าคนฝั่งไทยเพิ่นเพิ่นมาทางฝั่งลาวเรานี่อยู่บ่ได้นอกจากแบบว่า
แม่ นอกจากจะเที่ยวไปเที่ยวมานะ
อยู่ได้นอกจากว่า
เที่ยว
ต้อง
ว่าจะอยู่
ไปเที่ยวมา
อ่าเที่ยวไป
ได้เออ
คือ
เที่ยวมาบ้าง
เอาหลักๆเลยเท่าที่ฮู้เนาะพ่อพี่น้องเนาะอ่าสิ้น
บ่มีไผ
เพิ่นต้อง
เดือนปุ๊บจ้ำบับเอ่อจ้ำบัตรจ้ำออกจ้ำเข้าคือกันกับเราไปเฮ็ดงานอยู่ทางฝั่งไทย
มาอยู่นะ แล้วนางสิว่านี่บ้านโน้นนี่ก็เคยเอาคนหนึ่งพวกคนไทย
แม่น
แต่เพิ่นมาอยู่นั่นแหละ
อื ม
บ้านเพิ่นบ่ให้อยู่เพราะว่าไม่คนทางบ้านเฮานะเพิ่นอยู่เพิ่นแล้วแล้วเพิ่นก็ให้
โอ้
แต่ว่า
กลับไปคือเก่าแล้วเราเที่ยวไปเที่ยวมามาจอบมันได้แบบว่า
ทั้งที่เคยรู้มานี่มัน มันสิอันนี้เด้
เดือนหนึ่งว่ามาจอบเฮาเทื่อหนึ่งกันได้นะจากเพิ่นเดินคือว่าอาทิตย์หนึ่ง
อืม
โดย
สองอาทิตย์มาได้จะได้มาแล้วกลับ
แต่ว่าเท่าเท่าที่สาวยังรู้เนาะ
มานอน
โดย
มันก็
แค่ มากอะได้นอนอยู่ห้องพักนะคันว่ามาเรื่อยๆแม่เขาก็ให้นอนอยู่แต่ว่าบ่ว่า
อืมแม่น ถ้าว่ามานอนอยู่เรือนเราเราต้องบอกผู้บ้านแจ้งผู้
มาอยู่เลยบ่ได้นะ
โดย
บ้าน
ว่าจะ
เอาเอาเอาเว้าแล้วก็อ่าอย่าเผาน้องอากระต่ายเนาะ อ่าพังก่อนสิเว้านี่เนาะ
แต่หูฟังเลย
เอาไปเก็บเลยพี่น้องเอ้ย
เอาไปเก็บ <laughs> เอ่อให้ทางเฒ่าแม่เพิ่นอ่าอุ้มไปเนาะอ่
เจ็บหัวใจว่าจะ
อ่า
ยังไงอยู่
าขี้ดื้อขี้ดื้อพอพี่น้องเอ้ยก็เว้าขออนุญาตนำอ่า
เอาไปเก็บแล้วบัดนี้
เอฟ ซี หลายท่านก็น่าจะฮู้กันดีเนาะเพราะว่าคือลูกสาวเพลงเพิ่นนี่โอ้ยเนาะ
อืมดื้อขนาดยอมรับว่าลูกจะได้ลูกดื้อ
<laughs> อ่า
หับได้ก็หับหับบ่ได้ก็บ่จักได้สิเว้า
<laughs> โดยนั่นล่ะเนาะเมื่อกี้นี่ก็จังใด
อืม
ว่าเรื่อง
อ่าเว้าเรื่องอ่า
ผู้บ่าวไทยมา
อ่า
มาอยู่กับอ่าอยู่ลาวเนาะ
แม่น บ่าวบ่าวไทยมาเอาเมียอยู่ลาวว่าซั่นซะเนาะแต่ว่า
แต่เขาก็บ่ได้ให้อยู่เลยดอกยังกลับไปคือเก่าเท่า
อืม กลับไปก็
แต่ถ้าว่าเราจดทะเบียนทะเบียนสมรสแล้วนะสามารถอยู่ได้ทั้งอ่าลาวและไทยเนาะ
ซุมื้อนี้
แม่นแต่ว่าต้องอ
ต้องได้
ก็บ่ฮู้แล้วเนาะ
่า จ้ำ
เซ็น
ก็บ่ฮู้ดอกบ่เคยเห็นคนมาอยู่เนาะบ่จักเนาะ
จ้ำบัตรต้องอ่ามามาแจ้งอ่าจังใดจ้ำออกทางนั้นมาแจ้งขึ้นทางนี้
เออ ต้องมาแจ้งจังดีเออแม่น
อืมแม่นแม่น
ต้องอ่า
แต่สำหรับอ่าสำหรับเคยเห็นมานี่ผู้ใดมาทางฝั่งไทยมาลาวนี่
เขาบ่เคยไปเห็นอยู่เลยคน
แต่ว่าเขาบ่ได้อยู่แบบโดนอยู่ได้ประมาณสองสามมื้อแต่ถ้านอนเรือนเฮานะเราต้องไปแจ้งผู้บ้านเด้ว่าเออมีคนมานอนเรือนเฮาเนาะ
แม่น
อืมมีคนนอกเข้ามา
อืมแม่น
เออแม่นมีมีคนนอกคนทางฝั่งไทยมาสิ
ก็เคยเห็นแต่ทั้ง คนไทยเพิ่นแหละเอา
แต่ว่า
เอาเมียบ้านโน้นนายนี่แหละ
ส่วนมากเพิ่นจะบ่นอนอยู่เรือนเฮาเองอะเพิ่นไปอยู่อ่าบ้านพัก
ห้อง
แม่น
แม่
บ่อนนักท่องเที่ยวอยู่
อยู่ห้องพักห้องเช่าเนาะอ่า
แม่น บ่อนโรงแรมบางอ่าบางพักบางเที่ยวบางคนอ่าไกลมา
โอ้มันก็
สามารถไปได้แม่น
อยู่เนาะแม่นบางคนมา สามารถให้คนอ่า
ทางอื่นทางไกลอยู่ได้ว่าซั่นซะ
คนนอกอยู่ได้ แม่น
อ่าแต่ว่าคืออ่าอันนี้นี่คือหากกับได้ยินมาใหม่ๆหมาดเลย อ่า
อืม
เห็นมามามาแล้วเพิ่นก็
ลูกลูกเพิ่นอ่า เอฟ ซี ทางเมืองไทยเพิ่นมาเอาเมียอ่าบ้านไหนอะบ้านบ้านของแต้
เพิ่นเคย
แบบผู้สาวซื่อๆบ่
เพิ่นเคยมาเทื่อหนึ่งแบบว่าผู้สาวก็มาคือว่าสมว่าเอาแล้วเนาะแบบว่าจนว่านอนนำกันน่ะนะเขาจะว่าแล้วก็เพิ่นเพิ่นมาเทื่อหนึ่งแล้วเพิ่นเพิ่นพาไปไปนอนอยู่ห้องพักในบ้านชีไร่นั่นแหละ
เออ โอ้ ว่าแล้วก็
เออโดยๆ
บ้านชีไร่นี่
เออ โดสาวเพลงก็ต้อง
ก็ไปนอนก็มาได้สองสามมื้อแหละประมาณนี้ได้ยิน
เออแล้วก็ได้กลับคือเอา
เออกลับเออมา
แต่ว่าเรา
โด
แล้วกลับ
จดทะเบียนสมรสแล้ว
ถ้าว่าอ่า
แต่ยังบ่ได้มา
เรารู้เบิดแล้วมันก็สิได้อยู่
เอาเอาเอาที่ทำทำที่ฮู้เนาะพ่อพี่น้องเนาะก็
แบบ แม่นเอาที่ได้ยินแต่เพิ่นออธิบายให้ให้ฟังที่ว่า
โอ้
เพิ่นมา ทางผู้สาวไปเอาเงินเนาะแบบว่าเฮ็ดเฮือนให้ซื้อรถให้แล้วเพิ่นก็มาเบิ่งหั้นนะบัดนั้น
อื
แล้วบัดนี้ก็ได้คือว่าว่า
ม
ตีเพิ่นอะไรว่าตีเพิ่นเฒ่าหยังน่ะเพิ่นก็
โอ้
อยากมาอีกอันนี้แล้วผู้สาวว่าป๊บบ่
โอ
โอ
ได้ยินเพิ่นเว้าเพิ่นน่ะ
้
้
นะได้ยิน
โดย
แต่
ทาง
โดย
ตอนมา
ทางเพิ่
เอาเอา
แต่แรก
นเว้าเมื่อนั้นเนาะเออ
ง่ายๆเลยอ่าประเด็นนี้นี่คือ
เออแต่
เปิดใจชาวลาวเปิดกระเป๋าบ่าวไทย อ่าน่าจะประมาณนั้น
ได้ยินเพิ่นเว้า
แต่ว่าอัน
เพราะว่าตัว
เพิ่น
คือ
ตัวต้มเพิ่นเฮ็ดเฮือนเฮ็ดชานให้แล้วซื้อรถซื้อรางให้แล้วผัดอ่าบัดเพิ่นอยากมาเนี่ยรับบ่ได้
นะ แล้วเพิ่นก็เลยมา อยากมาอีกอยาก อยากมาขอมาเลยก็บ่ฮู้นั่นเลยนะได้ยินแต่เพิ่นเว้า
อืม
แต่ว่าอันอันคนเดียวบ่กับเอื้อยที่ว่าไปนอนบ้านพุงบ้านพักนำกันแล้วนะ
พื้นซื่อถามมา เออได้ยินเพิ่นเว้าคนเดียว
ฮะก็แสดง
อืม
แต่
ว่าได้อัน
แต่เช้านะก็
อยู่ได้เช่านำกันแล้ว
บ่แม่นแม่ห้างดอกแบบว่าผู้สาวชดเลยนะเขาจะเว้าแล้วก็
สวิงกิ้งกันแล้ว โอ้ได้สวิงกิ้งกันแล้ว
เออแม่นผู้สาวชดเลย
ว่าขออนุญาตนำเนาะพ่อพี่น้องเนาะ
ได้ยินแต่เพิ่นเว้าพื้นโตได้ยินทาง
เออ
อ๋อ
บ้านเพิ่นมาขายมาคิรีแหละ
แต่ว่าเอาง่ายคือหรือว่า
อืม
พี่น้องเองนะมา
ผู้หญิงได้
คือ
ขายคิรีว่าเพิ่น
เอ่อผู้ชายได้ซื่อว่าซะ
คือเกิดปัญหาระหว่างสาวลาวบ่าวไทยอ่า
ได้ยินเพิ่นเว้าไป
หลักๆเลยสาวลาวนะอ่าเอาเงินบ่าวไทยมาเฮ็ดเฮือนเฮ็ดชานแล้วอ่าทางบ่าวไทยเพิ่นก็ช่วยเฮ็ดเฮือนเฮ็ดชานบัดนี้เฮือนน่ะแล้วบ่
แล้วเราได้ยินเพิ่นเว้าเพิ่นว่าแล้ว
เฮือนก็แล้วรถก็ได้ แต่เพิ่นสิมารอบสองแล้วคือปฏิเสธเพิ่น
เออได้ยินเพิ่นเว้า
โอ
แต่
ที่บอก
้
ว่าใครในแต่รอบหนึ่งบ่ไทยพอได้สาวลาวแล้ว
นี่นะ
<laughs> ได้สวิงกิ้งไปแล้ว
เพิ่นว่า
<laughs> มันยังได้กำไรตัวตัวนั่นแหละ
แบบว่า เปิดกล้องน่ะแบบบ่เห็นในกล้องคือว่าหนุ่มมาแล้วก็เว้าใช่เนาะก็เว้า
โอ้
โอ้
คือเอาเอาง่ายๆ
กันคือเขาเว้าแล้ว
สรุปสรุปแล้ว
คือว่าเคย
เนาะ
ก็
เคยเคยมาหากันแล้ว แต่ว่า
เออเคยมาหากันที่แรกกันก็เคยม
จนได้อยู่นำกันแล้ว
เออแต่ว่ามารอบสองนะว่ารับบ่ได้
า
คือ
สิ
หรือว่าตอนตอนแรกเราจำใจบ่
สิมาอีกช่องจะมือเลยว่ะสิมาแบบผู้เช้าว่าปบเมื่อบ้านเพิ่นเองบ่
โอ
ปบเมื่อบ้านโค้กหรือบ้านใดกับบ้านผู้เช้าเพิ่นก็บ่ฮู้ดอกนี่คือว่าบ้านโคกบ่
โอ้ หรือว่าตอนแรกเพิ่นฝืนใจบ่
โคก
บ้านโคก
ซะบ่เวียด
มันโคกอ่าทาง
ที่เจ้าโคกใหญ่บ่หรือโคกตัวใดก็บ่จัก
โอ
ใหญ่โคกตัวนั้น
้ โคกอ่าทางบ้านอย่างนะขึ้นไปทาง
โคก โคกยังชูงบ่มัน
โคก
โคกกลางยังสูง
เออ
เออนั่นแหละมันโคก
เออ บ่แม่นโคก
อืม
ยังชูง
ทางบ้านสาวแววเด้อเนาะ
บ่แม่นเนาะ
ยังเป็นประเด็นอยู่นี่เนาะ
โดยอ่าสาวสาวบ้านใหญ่
บ่แม่น โคกตัวนั้นแหละ
เออ
เอ่อโคก
เขาว่า
โคกใหญ่
น้อยโคกสาวบ้านโคกใหญ่เนาะ
ก็เพิ่นว่าเพิ่นก็เป็นพี่น้องทางแม่เลยแหละ
แต่ว่า สาว
โอ
ก็เพิ่นว่าเพิ่นนั่นแหละ
สาว
้
แล้วได้ยินแต่เพิ่นเว้า
โดยโดย
ว่าเรื่องสาวบ้านโคกนี่ว่าแต่ว่าเป็นโคกใหญ่เนาะบ่แม่นโคกสาวแววเด้อ
ก็บ่ได้เว้ายาวดอกเว้าซ้ำนั้นน่ะ เออ แม่
โดย
เออ
ส่วนสาวแววโคก
โคกก็หลาย
คนบ้าน
น้อย
โคกว่าซั่นซะแต่ว่า
อืม
แม่น
บ้านโคกน้อยนี่
ได้ยินแต่เพิ่นมา
ยังบ่มีเด้
สมสมหวังไปแล้วสองคู่
อยู่ เพิ่นมาอยู่บ้านกัน
แม่นๆ
<laughs>
แต่นะคะเป็นคนบ้านโคกเพิ่นมาอยู่บ้านกัน
โอ
เออ
แต่
้
สาวกะลอกกับไผก็
บ่ได้ได้ก็บ่ฮู้ดอก
เอ่อสาวอันเพิ่นเด้น้องหยังนะน้อง
บ่ฮู้ ได้ยินเพิ่นว่าอ้าวได้ยินก็เขาก็เคยไปสัมภาษณ์แล้วนะเขาว่า
คิดคิดชื่อบ่ออกแล้วน้องน้องตี้บ่อิหยังประมาณนั้น
โอ้โอ้แม่นแหละ
เขาก็เคยไปสัมภาษณ์บ่แม่นที่ชาวที่ที่ว่าเขาเว้าในนี่นั่นแหละ
อืม โด
จักแล้ว
เขาเคยไป
แต่
เรา
สัมภาษณ์นะ
ว่า
จำบ่ได้เนาะ
เขาว่าได้
อ่าหลักๆเลยว่า
สั่งเบาไทยไปหาลงมาหาเคยจะ
อืมว่าว่าว่าขออนุญาตนำเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยหรือว่า
เขาเคยไปสัมภาษณ์อยู่เขาว่าได้ เขาก็บ่ฮู้ดอก
อ่าหมู่คู่หรือว่ายูทูบเบอร์ทุกคนเนาะนี่ก็บ่ได้เบียดเบียนเนาะสาวแววเนาะก็คือ
แม่นก็ได้ยินแต่เพิ่นเว้า
อ่าต้องอ่าถามสายเปิดใจเพิ่นแต่ว่าอ่าคือนี่นี่
เขาบ่ฮู้ ที่บ่จักเออ
เราบ่
บ่ฮู้
แม่นเพราะว่าเราถ่ายสาย
ว่าแม่นผู้ใด
เออบ่ฮู้
บุญ
เอ่อสายบุญแน่ก็เอาเอาง่ายๆปนปนเจือ
สายบุญหลายกว่าหรือว่า คนเจือแต่ว่าหลักๆคือ
อืม
อืมบ่เคยมาอยู่นะ
บุญหลายกว่าเนาะ
โดย
ว่าเปิดใจต้องแบบช่องสาวเปิดใจต่างหากเลยเพิ่นสิบ่ถ่ายสายบุญเลยเพิ่นสิถ่ายแต่สายเปิดใจอย่างเดียวเลย
โดย โดยแม่นบ่ขออนุญาตนำเด้อเนาะ
แม่น
ก็คนไทยก็
บ่แม่นว่าเบียดเบียนหมู่คู่หรือว่าอ่าว่าแล้วก็ทำมาหากินทางเดียวกันพ่อพี่น้องเอ้ย
แม่นแต่ว่าเพิ่นเราบ่ฮู้หั้นนะเราบ่เคยไปถ่ายหั้นนะต้องถามแบบผู้เพิ่นอ่าสายเปิดใจเพิ่นน่าจะ
แม่ เออ
เทื่อเช้าน่ะก็สิมีคนไปถ่ายอยู่ดอกสั่งผู้
ไปเนาะ
อืม
บ่าวไทยลงมาเทื่อหนึ่งเลย
อืม
โดย
เด้ได้ยินเพิ่นว่า
เอาล่ะคือซุฮอดบ่ฮู้ซำนะเราเนี่ยเรื่องสายเปิดใจนี่
แม่นบ่บ่บ่จักเลย
ข้อยก็บ่ฮู้นะเขาก็ได้ยินทาง
บ่
<laughs>
พี่น้องมาก็
จักเลย
เออ
แต่แต่เว้าเพิ่นอันนี้
อื
แล้ว
อืม
ม
แล้วมาถามข้อยทีแรกว่าว่า เจ้าลมผู้บ่าวคนไทยให้เขาเคยมาหาบ่เขาก็เลยตอบว่าบ่บ่บ่เคยมาหาจักเทื่อเขาว่าบ่จี้ดอกเขาก็เว้าตาม
อืม
อืม
ตามความจริงเนาะ
อืมอืมแม่น
เพิ่นก็ถามว่าเขาเคยมาขอมาแต่งนะบ่บ่บ่เห็นหน้าก็บ่เคยมาหาข่อยจักเทื่อก็เว้าบ่จี้เดี๋ยวใช่เพิ่นเพิ่นเลยมาถามเนาะมื้อน่ะค่ะ
อันผู้อันเพิ่นรับผู้บ่าวบ่ได้นะบ่
ถามข่อยนี่แหละพี่น้องเองนั่นแหละ บ่เอ่อทำ
คืออ่า
เพิ่นก็เป็น
ญาติเพิ่นน่ะ
บ่แล้วก็อ่าคือ
แบบว่าเป็นพี่น้องกันกับกับผู้นั้นกับแม่แม่ก็ยังเออได้ยินมาคือกัน
ได้ได้ยินได้ยินมาคือกันแล้วก็มาถามสาวเพลงอ่า
เออ อยู่คนละคนบ้านเดียวเพิ่นนั่นแล้วเพิ่นเพิ่นอธิบายมาว่า
โอ้
เคยมาแล้วเทื่อหนึ่งผู้บ่าวค่ะมาหาแหละจนไป นอนนำกันในห้องพักนั่นแหละเพิ่นเว้าหั้นนะบ่เว้าเพิ่น
อื ม
แต่ว่าตอนแรกเพิ่นจำใจบ่เนาะรอบสองคือว่ารับบ่ได้
น่ะนะ แต่ก็บ่ได้ดราม่าเพราะใดดอกก็ได้ยินตามเพิ่นเว้าหั้นนะเนาะเว้าความแบบได้ยินซื่อๆเนาะ
เออได้ได้ยินมาคือกันเอาเอาเขายาวกว่าหูแต่ว่าเรื่องจริงเป็นแบบใดบ่จัก
เพิ่นเว้าเพิ่น บ่จักเนาะ
แม่นแม่น
ถ้าว่าอ้ายฟังไทยเพิ่นสิมาหาสาวเพลงก็ต้องเฮ็ดให้ถูกตามกฎหมายว่าซั่นซะ
บ่รู้
อ่า
แม่น บ่แม่นได้สาเพลงก็สิหนีคือสาวนั่นแหละ
สวิงกิ้งคือกันบ่สวิงกิ้งแล้วหนีอึกทึกบ่
มีไปใจ บ่นะ
<laughs> อ่าเว้าหยอกเด้อเนาะอย่า
มีไปใจว่า
ว่าหยอกเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ
ถือสาได้เนาะ <laughs> เออ
วันนี้ดอกนี้ไปใช้มาอยู่นี่แหละเฮือนอยู่นี่จ้ะ
จึงได้สาอันฝั่งไทยเพิ่นโทรมาซุมื้ออยู่บ่บ่าวฝั่งไทยน่ะ
ก็เพิ่นก็โทรมาคุมื้ออยู่แต่มื้อนี้เพิ่นบ่เห็นเพิ่นโทรจักเพิ่นไปโ
โอ้เป็น
อื
ทรไปก็บ่
จังไดเนาะ
ม
ติดเนาะปิดเน็ตบ่ได้
โอ้
ลองเอิ้นอ้ายใส่บ่หนึ่งเบิ่งดูหา
บ่ฮู้นำเพิ่น
เนาะ
<laughs> โอ้
ใช่ว่าเพิ่น พอได้ยินอยู่จักเอิ้นอ้ายใส่บ่หนึ่งหา
โน่
มื้อนี้แต่ก็เพิ่นก็โทรมาอยู่โทรมาเล่นอยู่คุมื้อวานนี้เพิ่นก็โทรนะแต่แต่มื้อนี้บ่เห็นเพิ่นโทรมันปิดโทรไปก็เพิ่นปิดเน็ตบ่เปิดเน็ตจัก
อืมเออเพิ่นติดธุระบ่ โอ้หรือว่าโทรศัพท์เพิ่น
อืม
ก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นเป็นหยังบ่จ้ะ
มีปัญหาบ่ซั่นเนาะ
หรือว่าเพิ่นไปซ่อมโทรศัพท์ไปแปลงโทรศัพท์อีก
โน่
เพิ่นได้
โอ
บ่ก็บ่ฮู้
เคยเว้าสู่ฟังอ้ยู่บ่อย่าว่าโทรศัพท์มีปัญหา
เคยเว้าอยู่
ยันแม่นอยู่หนึ่งมาว่ากล้องก็อันเพว่าเนาะ
โน่
ว่ากล้องก็
กล้องก็เสีย
บ่เห็นภาพมัน
เออ
อยากอยากอยากเออเลอเนาะเฮาแล้วก็ได้
มืดเลยนะบ่ เปิดหน้าก็เปิดบ่ได้อิหยังก็เปิดบ่ได้มันว่าไปจี้เราใจอ่ะ
แต่ว่าว่าได้ง่ายคือเพิ่นสบายๆเรื่องโทรศัพท์เพิ่นบ่หรูหราชิวๆเลย
เนาะชิวๆชิวๆ
อืม
แม่น
อ่าพอเว้าได้คุยได้แล้วพอ
ว่า
แม่น
ขนาดโทรมาหาเนาะอยากว่างซ้ายก็ว่างว่ามันมืดเลยนะ
เอา
จนบอกว่าว่างให้แหน่ว่างให้แหน่บอกน้องอ่ะ
เอาง่ายๆนี่ก็บ่ติบ่ว่าไผเด้อเนาะบางคนเพิ่นก็อ่าสิบ่อินกับเรื่องโทรศัพท์อ่า
อ่า
แม่น
ลูๆลีๆบ่ฮึแบบว่าเพิ่นเอาอ่ากะ
ใส่ได้ใส่กันไป
แต่ว่าเพิ่นก็
ว่า เว้าได้คุยได้มีเงินใช้แล้วพอ
แม่น แม่น
แม่นๆส่วนมากจะเป็นพวกวัยรุ่นเท่านี้แหละมักอินกับโทรศัพท์
อ่า แม่นอ่าก็ดึบเกือบใจกับเรื่องโทรศัพท์
แต่เพิ่นก็ บ่ได้ถามแล้วว่าหยอๆแย่ๆเพิ่นเพิ่นก็ถือว่า
อืม
คันว่าเฮาว่าว่าอยากนอนน่ะเพิ่นเพิ่นก็บอกว่านอนจ้ะ แล้วนอนพักผ่อนเว้าที่เนาะ
อืมโดยเนาะ
น้องก็บ่สบายเพิ่น
อะไร
เนาะ
เว้าแค่นั้นเนาะ
บ่เวียดเฮาก็ได้หลายนาทีได้สิไปทางหน้าต่ออีกได้นี่
โหเนาะอ่ามีทางหน้าไปต่อเนาะเบิ่งใช่คือชื่อขนมมา
เพิ่นว่า
อ๋อเนาะ
ต้อนนะสาวเพลงเพิ่นอยู่เนาะ
เออสาวแววก็ซื้อหมกโมมาต้อนเพิ่นอยู่ได้
เออเบิ่งเบิ่งเถอะเนาะเอาให้เพิ่นซะก่อน
พี่น้องเอ้ย ก็ดีใจนำเนาะ
โดย
ทางอ่าเอื้อยแพงก็บ่ได้คิดแบบว่าอ่า สิพบสิหนีแต่เพิ่นมากันเนาะ
บ่เป็นหยังบ่อยู่ในเพิ่นมาก็เอาล่ะ
โอ้ยเสียหน้าเสียตาเฮาได้เอื้อยเอ้ยเนาะ
บ่ปล่อยบ่ได้เสียตาเสียตาเออตายแล้ว
บ่ได้อันออกนอกโซเชียลเลยสาวเพลงพบบ่าวไทยว่าซั่นเนาะ
บ่เฮ็ดดอกก็จัง
พี่น้องเอ้ย
มามาเนาะ
โอ้พี่น้อง
อ่าอันนี้นี่ของมาเวียดเนาะชื่อมาชีธงให้น้องกระต่ายเพิ่นแล้วอ่าธงหนึง
เออ โดย
อือ
อ่าเอาสาวเพลงเนาะอันนี้อันนี้ของไผนี่
สาวแววจัดหนักให้เลย <laughs> สาวแววนี่
หาหาเนี้ยเป็นวัดไหน
เป็นบ้านบ้านจะได้
อ่า
อันจังกินได้หลายคนเนาะ
เออเนาะ
ขมกกับใจได้หลายเด้อ
อันนี้
โด
ให้อยู่ดีมี
ย
เออเนาะ
แรง
ผมขอบใจคือกันเนาะ
อันจังไดก็บ่บ่ยาวบ่ยืดหลายเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าหลายๆนาทีเติบแล้วแม่น
โดย ไปลีแล้วบัดนี้เนาะ
โดย
จังไดก็อยู่ดีมีแฮงเด้อเอ้ยเพลงสู้ๆ
โดย
โดยเนาะขอให้สมหวังเนาะกับ
เด้อเนาะให้สมหวังกับ
โดย
ความฮัก
ความรักแม่น
อย่าตัวอย่าตุ้มเพิ่นเด้อเนาะอย่าว่าได้ไปสวิงกิ้งกันเลยทิ่มอึกทึกบ่เอาเด้อนะ
โดย โดย
เนาะ
ต้องให้ได้แข้งได้ขามานะมันนะ
เพราะว่า
รอบจะเพิ่นก็
เฮาก็บ่อยากให้เกิดเรื่องอ่าบ่ดีขึ้น
เพิ่นมาบ่ได้ดอกเพิ่นมาได้เพิ่นก็มาเราง่ายๆก็เพิ่นมาบ่ได้ก็
แม่น โดยนี่ก็บ่บังคับจิตใจกันเนาะเพิ่นมา
สุดแล้วแม่น
แม่นก็
ก็มา
เพิ่นมาก็ได้ก็เพิ่นก็มานะว่า
โดย
หลักๆก็คือว่าเฮาก็เป็นผู้ใหญ่แล้วก็อยากให้คิด
ถ้าเพิ่นมาบ่ได้ก็แล้วแต่เพิ่นนะ
อ่า
และเนาะใจเพิ่นใจตัวหั้นแหละพี่น้องเอ้ย
โดย เอา
เอาเนาะ
เพิ่นมา
ไปได้ซะเนาะ
อ่ะโดยสบายดีเด้
โดยเอาเจ้าสบายด
อมื้อหน้าพ้อกันใหม่เนาะ
ีสบายดีเนาะ
โดย
โดยสบายดี
ไปเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย <laughs> ก็คือว่าเด้อเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยทหารได้ก็ต้องกราบขอโทษขออภัยน้ำหลายๆก็คือสาวเพลงเพิ่นว่าเนาะได้ยินมาคือกันเนาะอ่าสาวลาวอ่ากับบ่าวไทยเพิ่นเนาะพ่อพี่น้องเนาะอ่าจังใดรอบที่หนึ่งอ่ารับได้รอบที่สองรับบ่ได้พ่อพี่น้องเอ้ยนอนหนีบ่าวไทยก็ถึกเนาะรอบที่หนึ่งอ่าก็คือว่าได้อยู่ได้เศร้าน้ำกันว่าซั่นอ่าโทษเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยเพิ่นมารอบสองว่าติอ่าจังใดติอายุหลายบ่เนาะหรือจังใดก็คือว่าเด้อเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยถ้าหากว่าเว้าผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยนำหลายๆเด้อพ่อพี่น้องเอ้ยเอาท้ายนี้ก็ขอให้พ่อพี่น้องเนาะอยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุสุคนความเจ็บจะได้ความไข้อย่ามีปรารถนาสิ่งใดสิ่งใดขอให้ได้อ่าดังใจมุ่งมา่ปรารถนาเด้อเนาะท้ายนี้บ่เหยียดเองก็คือใช้ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีพ่อพี่น้องเอ้ยบ๊ายบาย